สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไฮอินเวอร์เตอร์ตัวสีเงิน รุ่น หนึ่งพัน วัตต์นะครับ อ่า ตัวนี้ น่าจะเพิ่งออกมา ขายได้ไม่นานเนาะ ผมก็ได้ซ่อมไปไปหลายตัวแล้วเหมือนกันนะฮะ ก็ตัวนี้เป็นของลูกค้า จากจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ อาการ ที่ลูกค้าแจ้งคือตัวเครื่อง Error ไม่รัน ลูกค้าแกะดูภายในตัวเครื่องแล้วแจ้งว่า ฟิว ทางฝั่ง เอ ซี ขาดนะครับ ก็ สาเหตุน่าจะมาจาก มอสเฟต ทางฝั่ง เอ ซี ช็อต ก็มาแกะซ่อมกันเลยครับ นะครับ ก็ทำการตรวจเช็ค ทางฝั่ง เอ ซี เนาะ ก็ พบว่ามี มอสเฟต ช็อตอยู่สองตัวนะครับ ตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ถอดออกไปแล้วเนาะ แล้วก็ ตำแหน่งนี้จะเป็นฟิวส์นะครับ ก็ฟิวส์ขาด ก็เดี๋ยวจากการเปลี่ยน มอสเฟต แล้วก็มาวัดสัญญาณ แล้วก็ทดลองเครื่อง จัดการเปลี่ยน มอสเฟต นะครับ สองตัวและฟิวส์ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้จ่ายไฟ เอ ซี เข้าที่ตัวเครื่อง เครื่องไม่มีการช็อตใดๆแล้วนะครับ วัดสัญญาณที่ มอสเฟต ทั้งสี่ตัว นะครับ รูปคลื่นสัญญาณก็เป็นปกติ นี่นะครับ สัญญาณเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ปกติทั้งสี่ตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะทดสอบรัน เบื้องต้นดูก่อนนะครับ ใช้แรงดัน ดี ซี ที่ สี่สิบสอง โวลต์ ลิมิตกระแสไว้ที่ สาม แอมป์นะครับ รุ่นนี้มันไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะ อ๋อ มี ไม่ใช่ว่าไม่มี เอ๊ะ มันมีสวิตช์ สวิตช์อะไรเอ่ย อ๋อ ถ้า ถ้า off สวิตช์ไว้ มันจะไม่ทำงานนะ แต่ว่าเครื่องมันติดนะ เออ ผมก็ไม่เข้าใจ หลักการทำงานของมัน นะครับ คือ คือถ้าเราจ่ายไฟเข้ามาเนี่ย เครื่องมันติดเลยนะ แต่ว่าต้อง on สวิตช์ตัวนี้ถึงเครื่องจะรัน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจ่ายไฟเข้ามานะ อ่ะ จ่ายไฟเข้ามาเนี่ย เครื่องมันติดเลย มันไม่มีสวิตช์ปิดเปิด นะครับ แต่ว่ามันก็จะตัดไป ถ้าเราต้องการให้รันต้อง on สวิตช์นี้นะครับ อ่ะตัวเครื่องก็ เห็นไหมฮะ เริ่มรันนะครับ ไฟเขียวกระพริบ อ่าเริ่มมีการผลิตไฟออกมา ต้องได้อยู่ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ถึงจะถือว่าปกติ หนึ่งร้อยสิบวัตต์นะครับ อ่าราวๆหนึ่งร้อยวัตต์ ตัวเครื่อง ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ สวิตช์ตัวนี้ถ้าเป็นบางรุ่นมันเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะ อ่าเป็นบางบางรุ่นเออผมก็งงกับมันบางรุ่นที่เป็นอ่าบอร์ดตัวเดียวกัน ที่มันไม่มี ซี ที นะฮะ มันจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดแต่ว่ามันถ้าเป็นรุ่นที่มี ซี ที กันย้อนนะครับ มันจะเป็นสวิตช์ปิดเปิด ซี ที เออแต่ว่า ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิด run ไม่ run นะไม่ใช่สวิตช์ปิดเครื่องนะ อ่าถ้าปิดมันจะไม่ run นะครับแต่ว่าเครื่องยังมีไฟเข้าอยู่เนาะ แต่มันไม่มีไฟแสดงสถานะเท่านั้นเอง อ่ะโอเคตอนนี้ เครื่องรันได้ปกตินะครับเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวประกอบประกอบปิดฝาแล้วเดี๋ยวเทสที่กำลังสูงๆดูนะครับ อ่ะก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ มาทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆเนาะ อ่าที่กระแสทางฝั่ง ดี ซี สิบแปด แอมป์นะครับ อันนี้ผมเปิดเครื่องรันแล้วนะเพราะว่าเครื่องมันกำลังวัตต์มันขึ้นค่อนข้างช้าก็เลยเปิดรันก่อนถ่ายคลิป นะครับ ก็กำลังวัตต์ที่ได้เนี่ย ต้องได้อยู่ที่ราวๆหกร้อยวัตต์นะครับถึงจะถือว่าปกติ ตอนนี้รันขึ้นไปราวๆสี่ร้อยวัตต์แล้วนะ โอ้โหเสียงพัดลม ค่อนข้าง ดังเลยทีเดียวพัดลม น่าจะแกน แกน น่าจะมีปัญหาเนาะ เริ่มฝืดนะฮะ มันทำงานแหละแต่เสียงดังเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวผมแกะมาหยอดน้ำมันให้นะครับ ดูกำลังวัตต์ก่อนว่าปกติไหม นี่นะครับหกร้อยวัตต์นะฮะราวๆหกร้อยวัตต์ โอเค ตัวเครื่องทำงานได้ปกตินะครับ ผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆหกร้อยวัตต์ แต่พัดลมมีเสียงดังเนาะ เดี๋ยวผมถอดมาหยอดน้ำมันให้ในส่วนของพัดลมนะครับแต่ตอนนี้ตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้ว ก็กริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อาการ error ไม่ run นะสาเหตุมาจาก MOSFET ช็อตฟิวส์ขาด ส่วนต้นเหตุก็ เกี่ยวกับน่าจะเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าไม่เสถียรเนาะ ลูกค้าซ่อมไปแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียได้อีกนะ ถ้าลูกค้าเอาไปใช้ที่เดิมนะครับ ที่ระบบไฟฟ้ามันไม่ค่อยเสถียร มันก็มีโอกาสที่จะช็อตเสียหายได้อีกนะครับ ในส่วนของพัดลมนี่เดี๋ยวผมผมแกะมาหยอดน้ำมันให้เนาะ ก็โอเคครับ ก็คลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้นะฮะเนื้อหาในคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ